สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพามาติดตามวิธีการในการดูแลตนเองเพื่อที่จะให้หายจากไข้หวัดใหญ่โดยเร็วในขณะเดียวกันจะมีคำแนะนำวิธีการในการดูแลผิวพรรณให้ชุ่มชื้นไม่แตกหยาบกร้านพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวน 2 รุ่น มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า 200 คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่ 3สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 3 ได้เปิดรับสมัครแล้ว เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ตามที่เราทราบข้อมูลนะคะว่าในปีนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยรุนแรงขึ้นจำนวนผู้ป่วยก็มีตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยดูแลตนเองอย่างดีตามสถานการณ์ของโรคแล้วก็ แน่นอนล่ะค่ะว่าจะทำให้โรคนั้นไม่ลุกลามและไม่รุนแรงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงมากนัก และไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง สามารถที่จะดูแลตนเองที่บ้านได้นะคะ มีวิธีการใดในการดูแลตนเองได้ดีที่สุดไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดใหญ่อาจมีอาการคล้ายกับโรคหวัด เช่นมีน้ำมูก ไอ เจ็บคอ และอ่อนเพลีย แต่มักจะมีอาการที่รุนแรงกว่า เช่นมีไข้ หนาวสั่น ปวดเมื่อยตามร่างกายและปวดศีรษะ โดยทั่วไปอาการไข้หวัดใหญ่มักจะดีขึ้นภายในเวลา1สัปดาห์ แต่เด็กเล็ก ผู้ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ คนที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง และคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ก็อาจจะหายได้ช้ากว่า รวมทั้งเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนสูงกว่าคนทั่วไปค่ะสำหรับผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ที่มีอาการไม่รุนแรงและไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง เช่นเด็กอายุน้อยกว่า 2 ปี ผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า 60 ปี หญิงตั้งครรภ์ ผู้ที่มีโรคอ้วน โรคหืด โรคปอดเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคตับและไต โรคมะเร็ง โรคทางพันธุกรรม และภูมิคุ้มกันบกพร่อง สามารถดูแลตัวเองที่บ้านด้วยวิธีรักษาไข้หวัดใหญ่ให้หายเร็วต่างๆ ดังนี้ หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ควรหยุดเรียน หยุดงาน และพักผ่อนอยู่ที่บ้านจนกว่าจะหายดี หรือไม่มีไข้แล้วอย่างน้อย 24 ชั่วโมง ยกเว้นกรณีที่ต้องไปโรงพยาบาล หรือมีธุระจำเป็นเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ไปสู่คนอื่น หากจำเป็นต้องออกไปนอกบ้านก็ควรต้องสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสซึ่งไวรัสไข้หวัดใหญ่แพร่กระจายได้ง่ายผ่านการหายใจเอาละอองน้ำมูกน้ำลายและเสมหะของผู้ป่วยที่ไอหรือจามและการสัมผัสมือหรือการใช้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆร่วมกับผู้ป่วย พักผ่อนมากๆการพักผ่อนอย่างเพียงพอถือเป็นวิธีรักษาไข้หวัดใหญ่ให้หายเร็วได้ดีที่สุดนะคะเพราะจะช่วยทำให้ร่างกายฟื้นตัวจากความอ่อนเพลียและช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีจึงช่วยให้ฟื้นตัวจากอาการป่วยได้เร็วค่ะผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ควรเข้านอนให้เร็วกว่าการเข้านอนปกติและในระหว่างวันก็อาจจะมีการงีบหลับเพื่อให้ร่างกายได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นผู้ป่วยควรต้องแยกห้องนอนจากคนอื่นๆในบ้านและนอนในห้องที่มีอากาศถ่ายเทไม่ควรจะอยู่ในห้องที่เปิดเครื่องปรับอากาศจนเย็นเกินไปหรือเปิดพัดลมโดนตัวโดยตรง ห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นแต่ไม่ควรจะห่มผ้าหนาหรือใส่เสื้อหลายชั้นเพราะว่าจะยิ่งทำให้ร่างกายระบายความร้อนได้ไม่ดีถ้าเกิดมีอาการคัดจมูกก็ควรต้องใช้หมอนอีกใบหนุนเสริมใต้ศีรษะเพื่อช่วยให้หายใจสะดวกขึ้นและนอนหลับได้สบายขึ้นค่ะดื่มน้ำให้เพียงพอ การดื่มน้ำอย่างเพียงพอเป็นอีกวิธีรักษาไข้หวัดใหญ่ให้หายเร็วและช่วยป้องกันภาวะขาดน้ำจากการเสียเหงื่อเมื่อมีไข้ โดยหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเย็นซึ่งอาจส่งผลทำให้เจ็บคอมากขึ้น ควรจะดื่มน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งซุปหรือชาสมุนไพรอุ่นๆเช่นชาขิงที่จะช่วยทำให้ชุ่มคอและลดเสมหะได้ กลั้วคอด้วยน้ำเกลือ การใช้น้ำเกลือกลั้วคอจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยกำจัดเสมหะและลดอาการบวมภายในลำคอโดยผสมเกลือ 1/4 ถึง 1/2 ช้อนชากับน้ำอุ่นในปริมาณ 240 มิลลิลิตรน้ำอุ่นจะช่วยทำให้เกลือละลายได้ดีและบรรเทาอาการเจ็บคอได้ดีกว่าการใช้น้ำเย็นจากนั้นค่ะก็ให้อมน้ำเกลือเอาไว้แล้วกลั้วให้ทั่วช่องปากจากนั้นก็ให้บ้วนทิ้ง ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ การล้างจมูกด้วยน้ำเกลือจะช่วยชำระสิ่งสกปรกเชื้อโรคและน้ำมูกที่เหนียวข้นซึ่งค้างอยู่ในโพรงจมูกจึงช่วยลดอาการคัดจมูกรวมทั้งช่วยทำให้หายใจได้สะดวกขึ้นโดยอาจใช้น้ำเกลือสำหรับล้างจมูกสำเร็จรูปที่มีขายทั่วไปเพื่อความสะดวกและความสะอาดของน้ำเกลือโดยล้างจมูกจนกว่าจะรู้สึกจมูกโล่งไม่มีน้ำมูกค้างอยู่ในจมูกค่ะ อาบน้ำอุ่นผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่มักจะมีอาการหนาวสั่นและมีไข้ดังนั้นจึงไม่ควรจะอาบน้ำเย็นการอาบน้ำอุ่นจะช่วยทำให้รู้สึกสบายตัวลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นด้วยโดยควรต้องเช็คอุณหภูมิของน้ำไม่ให้ร้อนจนเกินไปจนลวกผิวและถ้าหากอาบในอ่างอาบน้ำก็ไม่ควรจะแช่น้ำจนเย็นเพราะจะทำให้หนาวสั่นและมีไข้ขึ้นได้อีกค่ะ อย่างไรก็ตาม ถ้าหากมีไข้สูงก็ควรต้องหลีกเลี่ยงการอาบน้ำนะคะ ให้ใช้วิธีการเช็ดตัวบ่อยๆ เพื่อลดไข้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเล็กที่อาจจะมีอาการชักจากไข้สูง โดยให้ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดา ไม่ใช่น้ำเย็นในการเช็ดตัวนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ถ้าหากรู้สึกไม่อยากอาหารอาจจะกินอาหารอ่อนที่รสไม่จัดและรับประทานง่าย ไม่ว่าจะเป็นโจ๊กข้าวต้มซุปไก่ไข่ตุ๋นแล้วถ้าเกิดอาการดีขึ้นสามารถกินอาหารได้ตามปกติ ก็ควรต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ ให้เน้นผักผลไม้ที่มีวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน กินอาหารปรุงสุกใหม่ รวมทั้งใช้ช้อนกลางเมื่อกินอาหารร่วมกันกับผู้อื่น เพิ่มความชุ่มชื้นในบ้านถ้าหากผู้ป่วยพักในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศ อากาศที่แห้งและเย็นก็อาจทำให้รู้สึกโพรงจมูกแห้ง คอแห้ง และคันคอมากขึ้นได้ การใช้เครื่องทำความชื้นจะช่วยเพิ่มระดับความชื้นในอากาศด้วยไอน้ำ ซึ่งนี่ถือเป็นวิธีรักษาไข้หวัดใหญ่ให้หายเร็ว โดยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในโพรงจมูกและลำคอ ช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองต่างๆที่เกิดจากสภาพอากาศแห้งค่ะ ใช้ยาที่หาซื้อได้เอง ผู้ป่วยสามารถกินยาที่หาซื้อได้เอง เพื่อบรรเทาอาการต่างๆในเบื้องต้น เช่น ปวดศีรษะ ปวดตามร่างกาย มีไข้ ไอ และมีน้ำมูก โดยใช้ยาตามที่ระบุบนฉลาก หรือตามคำแนะนำของเภสัชกร เช่น ยาหยดหรือยาพ่นจมูก ทำให้หลอดเลือดในเยื่อบุจมูกหดตัว ทำให้อาการบวมในเยื่อบุจมูกลดลง และช่วยบรรเทาอาการคัดจมูก แต่ไม่ควรใช้ยาติดต่อกันเกิน 2 สัปดาห์ค่ะยาขี้ผึ้งบรรเทาอาการคัดจมูกที่มีส่วนผสมของเมนทอล การบูร และน้ำมันยูคาลิปตัส โดยทายาที่ลำคอและหน้าอก การสูดดมไอระเหยจากยาจะช่วยทำให้รู้สึกหายใจได้สะดวกขึ้น โดยไม่ควรใช้ยานี้ในเด็กอายุต่ำกว่า 2 ปีนะคะ สเปรย์พ่นคอและยาอมแก้เจ็บคอ แต่ไม่ควรให้เด็กอายุต่ำกว่า 4 ปีกิน เพราะอาจสำลักยาอมได้ค่ะ ยาแก้ปวดและลดไข้ เช่น พาราเซตามอล และไอบูโปรเฟน ไม่ควรให้เด็กที่ติดเชื้อไวรัสที่มีอายุต่ำกว่า 19 ปี กินยาแอสไพริน เนื่องจากจะทำให้เกิดกลุ่มอาการเรย์ที่ทำให้ตับและสมองอักเสบ ซึ่งจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยส่วนยาอื่นๆ เช่นยาลดน้ำมูก สำหรับผู้ที่มีน้ำมูกมากและคัดจมูก ยาแก้ไอสำหรับผู้ที่มีอาการคันคอและไอแห้ง รวมถึงยาละลายเสมหะสำหรับผู้ที่มีเสมหะเหนียวข้น ถ้าหากดูแลตัวเองด้วยวิธีรักษาไข้หวัดใหญ่ให้หายเร็วข้างต้นแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น หรือมีอาการอื่น เช่นเจ็บหน้าอก หายใจลำบาก อ่อนเพลีย และปวดกล้ามเนื้ออย่างรุนแรง เวียนศีรษะอย่างต่อเนื่องและชัก ก็ควรต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ คราวนี้พามาติดตามในรายละเอียดข้อแตกต่างระหว่างไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่เพื่อให้เราสามารถดูแลตัวเองได้ถูกต้องมีวิธีการสังเกตดังนี้ค่ะอาการไข้ถ้าเกิดเป็นไข้หวัดธรรมดานะคะลักษณะคือจะเป็นไข้ต่ำๆกินยาลดไข้ 1-2 วันก็หายและไม่กลับมามีไข้อีกแต่ถ้าเกิดเป็นไข้หวัดใหญ่จะเป็นไข้สูงและนานกว่า 3-4 วันขึ้นไปค่ะไข้จะลดเฉพาะเมื่อกินยาลดไข้เท่านั้นปวดศีรษะไข้หวัดธรรมดาอาจจะปวดศีรษะเพียงเล็กน้อยหรืออาจไม่มีอาการปวดเลยนะคะในขณะที่ไข้หวัดใหญ่ก็อาจจะปวดศีรษะมากกว่าปกติค่ะการปวดเมื่อยตามตัวไข้หวัดธรรมดาจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัวเล็กน้อยแต่ว่าไข้หวัดใหญ่จะมีการปวดเมื่อยตามตัวมากอาการอ่อนเพลียไข้หวัดธรรมดาจะมีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยและไม่นานค่ะเพียงแค่ 1-2 วันแต่ถ้าเกิดเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็จะอ่อนเพลียมากและอาจจะมีอาการยาวนานเป็นสัปดาห์เลยก็ได้ส่วนอาการไอไข้หวัดธรรมดาจะไอไม่มากเป็นลักษณะไอแห้งๆค่ะแต่ไข้หวัดใหญ่จะไอหนักไอบ่อยแล้วก็จะมีเสมหะที่เหนียวข้นน้ำมูกไข้หวัดธรรมดามีน้ำมูกใสเหลวหรืออาจไม่มีน้ำมูกก็ได้นะคะส่วนไข้หวัดใหญ่จะมีน้ำมูกที่ข้นและเหนียวอาการเจ็บคอไข้หวัดธรรมดาพบอาการเจ็บคอได้บ่อยในช่วงแรกๆที่เป็นค่ะแต่ไข้หวัดใหญ่อาจไม่พบอาการเจ็บคอหรือพบก็พบได้น้อยมากส่วนโรคแทรกซ้อนไข้หวัดธรรมดาอาจมีไซนัสหรือหูอักเสบในขณะที่ไข้หวัดใหญ่จะมีหลอดลมอักเสบหรือปอดบวมส่วนแนวทางในการรักษาไข้หวัดธรรมดาไม่มียารักษาโดยตรงค่ะทำได้เพียงแค่กินยารักษาตามอาการเท่านั้นในขณะที่ไข้หวัดใหญ่จะมีการให้ยาอะแมนตาดีนหรือไลแมนตาดีนหลังจากที่ตรวจพบอาการภายในเวลา 1-2 วันแนวทางในการป้องกันไข้หวัดธรรมดาจะไม่มีวิธีป้องกันโดยตรงนะคะแต่ไข้หวัดใหญ่จะมีวัคซีนป้องกันที่สามารถฉีดได้ทุกปียังไงก็ตามวิธีหลีกเลี่ยงอาการเป็นไข้หวัดไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดชนิดใดนั่นก็คือการรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอกินอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะอาหารที่มีวิตามินซีสูงๆออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอเท่านี้เองค่ะชีวิตของเราก็จะห่างไกลจากไข้หวัดได้ง่ายๆแล้ว
ทราบวิธีในการดูแลตนเองจากไข้หวัดใหญ่กันไปแล้วพักกันก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้าคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำวิธีการในการดูแลผิวพรรณให้ชุ่มชื้นมาฝากสักครู่เดียวค่ะ
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
สนุกกับกีฬาหลากหลาย เติมเต็มธุรกิจร้านอาหาร สถานบันเทิงแบบถูกลิขสิทธิ์ ครบที่สุดของการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรายการดังมากที่สุดในไทย และมันต่อเนื่องไปกับกีฬาอีกมากมายที่ True Vision ที่เดียว รายการบันเทิงรวม 48 ช่องคุณภาพ คมชัดระดับ HD เต็มอรรถรสด้วยเสียงพากย์ไทย สมัครวันนี้รับใบรับรองสิทธิ์เพื่อใช้งานได้อย่างถูกลิขสิทธิ์เพียง 3,400 บาทต่อเดือน หรือรายปีเพียง 36,000 บาท จากราคาปกติ 40,800 บาท พิเศษค่าติดตั้ง 1,000 บาท จากปกติ 9,500 บาท สมัครวันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน 2566 นี้เท่านั้น สมัครทางออนไลน์สแกน โทร 1239 หรือที่ True Shop Lotus Makro และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อทำให้เรานั้นปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำก็สามารถนำมาประยุกต์ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆไม่ยากเลย นอกเหนือจากนี้ก็จะมีคำแนะนำถึงเรื่องของนวัตกรรมในการดูแลสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวนะคะ ที่จะทำให้เรานั้น smart สดใสและดูอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณหมอมีคำแนะนำเรื่องของวิธีการในการดูแลผิวพรรณของเราให้ชุ่มชื้น ไม่แตกไม่หยาบกร้านทำอย่างไรได้บ้างนั้นไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมีผู้ชมทางบ้านเนี่ยประเดิมคำถามมาเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลผิวพรรณให้ชุ่มชื้นไม่แตกหรือหยาบกร้านนะคะ ทีนี้เรื่องผิวเนี่ยที่มีอาการแห้งไม่ชุ่มชื้นแตกหรือหยาบกร้านเนี่ยมักจะเกิดขึ้น ในผิวที่มีปัญหานะคะ เราคิดดูผิวตามวัยนะเด็กๆเนี่ยจะผิวดีไม่ค่อยมีอะไรพอเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยมักจะเป็นผิวมันเพราะฮอร์โมนเพศนะคะทำให้เป็นสิวง่ายนะคะมันมากกว่าที่จะแห้งยกเว้นเด็กที่มีปัญหาโรคทางพันธุกรรมบางอย่างค่ะก็จะมีผิวที่แห้งได้ พอถัดจากวัยรุ่นมาเข้าสู่วัยทำงานก็ยังจะเป็นผิวที่มันหรือผิวผสมนะคะแต่เข้าสู่วัยทองวัยชราแล้วเนี่ยผิวก็จะเริ่มแห้งหยาบกร้านขึ้นนะคะตรงนี้เป็นไปตามวัยวัยก็คือมาจากฮอร์โมนนั่นเองค่ะ ถ้าเผื่อโดยทั่วๆไปหลักการดูแลผิวที่แห้ง แล้วก็ไม่ชุ่มชื้นเนี่ยค่ะก็คือการที่ ผิวเนี่ยเป็นเหมือนเกราะที่ช่วยดูแลภายนอกให้เรานะคะ ถ้าเราเนี่ยไม่ไปตากแดดมากหรือว่าไม่ใช้อะไรที่ทำให้ ไปทำลาย ชั้นไขมันเบื้องต้นที่ผิวเซลล์ผิวเราจะสร้างให้ตัวเองอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะปรับสมดุลได้ดีแต่ถ้าตรงนั้นถูกการทำลายเช่นเราล้างน้ำร้อนบ่อยใช้สบู่ที่แรงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นกรดหรือด่างที่แรงเกินไปก็จะทำให้ผิวเนี่ยแห้งหยาบได้นะคะแล้วก็ถ้าแห้งหยาบมากๆก็จะเกิดผื่นผดง่ายขึ้นแล้วก็คันตามมาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาความชุ่มชื้นเบื้องต้นเลยก็คือการที่รู้ว่าเราจะชำระดูแลผิวของเราอย่างไรก็ต้องเลือกสบู่ที่มี pH กลางๆคือเท่ากับ pH ของผิวเราคือ5ประมาณ 5 5.5 นะคะ แล้วก็ <coughs> ไม่ใช้น้ำร้อนค่ะหลายๆคนไม่เข้าใจใช้น้ำร้อนในการล้างหน้าหรืออาบน้ำเนี่ยยิ่งอาบน้ำร้อนผิวก็ยิ่งแห้งมากพอแห้งปัญหามันก็เหมือนวงจรที่ วงกลับมาให้มันหนักกว่าเดิมขึ้นไปเรื่อยๆนั่นหนึ่งก็คือว่าล้างด้วยน้ำที่เป็นอุณหภูมิปกติน้ำเย็นไปก็แห้งเหมือนกันนะคะอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ถ้าแห้งจัดจริงๆอาจจะไม่ใช้สบู่เลยก็ได้อาจจะผสมออยล์นิดหน่อยในน้ำในการล้างหน้าได้ด้วยซ้ำนะคะถ้าจากหลังจากล้างหน้าเนี่ยเราก็ชอบใช้โทนเนอร์นะคะพวกโทนเนอร์ก็ต้องเลือกที่ไม่เป็นกรดนะคะแล้วก็แค่ให้ความโทนเนอร์ให้เย็นสบายเฉยๆค่ะแล้วก็บำรุงผิวด้วยสารที่มีความให้ความชุ่มชื้นกับผิวซึ่งจะมีหลายอย่างเน้นๆก็จะเป็นสารที่มีพวก hyaluronic acid คือ เป็นสารที่คล้ายๆเซลล์ของเราค่ะเซลล์สร้าง hyaluronic ออกมาเนี่ยให้ความชุ่มชื้นกับผิว บางคนก็ผสมวิตามินอ ีพวกนี้ให้ความมันกับผิวเล็กน้อยแล้วทำให้ปกป้องอนุมูลอิสระได้ด้วยอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการดูแลผิวที่แห้งนะคะแต่ถ้าเผื่อเราเป็นปัญหาผิวแห้งจากภายในด้วยเช่นเข้าสู่ฮอร์โมนวัยทองเนี่ยค่ะเราขาดฮอร์โมนเพศหญิง โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศหญิงจะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเรื่องให้ผิวมีน้ำมีนวลมีความชุ่มชื้นนะคะก็จะปรึกษาแพทย์เพื่อว่าเสริมตรงนี้หรือถ้าจะ ช่วยด้วยตัวเองง่ายๆก็จะดื่มน้ำมะพร้าวเพราะในน้ำมะพร้าวเนี่ยมีเอสโตรเจนพวกนมถั่วเหลืองแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยต้องเช็คก่อนนะคะว่าเราไม่มีมะเร็งในร่างกายเช่นบางคนมีมะเร็งเต้านมมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนจะไปกระตุ้นให้มะเร็งโตได้ค่ะแต่ถ้าเป็นเพราะวัยทองเนี่ยเราขาดเนี่ยเราเติมทานแค่น้ำมะพร้าวก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือดูแลง่ายๆที่ผิวก่อนแต่ถ้าเป็นจากภายในเนี่ยเราก็พบแพทย์สักหน่อยนะคะเพื่อดูว่าเราไม่ได้มีเรื่องที่ต้องระวังแล้วเราก็เสริมฮอร์โมนที่เราขาดก็จะทำให้ผิวกลับมาชุ่มชื้นสดใสแล้วยังดูอ่อนวัยด้วยค่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เราจะดูแลตัวเองให้มีผิวพรรณที่ ชุ่มนะคะแล้วก็ ตอนนี้เขาชอบให้มีผิวที่ฉ่ำวาวแล้วก็ ดูสดใสดูอ่อนวัยค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดร.อรวรรณคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำอะไรที่น่าสนใจอีกแล้วก็ต้องห้ามพลาดค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ติดตามกันได้ในหลากหลายช่องทางของรายการคนหลังข่าวทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอ TNN ช่อง 16 ค่ะพบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15:30 น.วันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวน 2 รุ่น มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า 200 คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่ 3 สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 3 ได้เปิดรับสมัครแล้ว เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป